เต้ยลาแล้วแล้วค่ะพี่น้อง เต้ยลาเสร็จแล้วครับ วันนี้ซ้ออยู่เต้ยลาด้วยนะคะ เต้ยลาแล้วอยู่ที่ อำเภอชุมพลบุรีนะคะ อ้าว สุดยอดเลย
แต่แบบร้าน
<laughs> แจ้งแล้วค่ะพี่น้องแจ้งแล้ว ตี 5 6 โมงแล้ว วันนี้ซ้อใส่ชุดลำออกเต้ยลาด้วยนะคะ แล้วก็มาในช่วงคอนเสิร์ตก็ประมาณ ตี 3ได้บอ ประมาณนี้ <laughs> นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย มวนมวนมวน ไปกันต่อค่ะมื้อแลงพี่น้องอยู่ อำเภอจตุรพักตรพิมานบ้านโคกราม วัดราชวารีนะคะ มาให้กำลังใจในเด้อมื้อแลง พี่บอย เตยล่าแล้ว ขีดตะเว้นคืนเลยเด้พี่น้องจนว่าแจ้งแล้ว เว้นคืนแล้ว แจ้งแล้วแจ้งแล้ว สุดยอดเลย เก็บของเดินทางต่อค่ะพี่น้องวันนี้ สู่ต่อเฮา เดินหน้าแล้ว นี่ <laughs> ดอกไม้ <laughs> แจ้งแล้วแจ้งแล้ว แม่ก็ ทำหน้าที่เก็บเงิน
ฮะ เอาอันเต้นนี่ล่ะอันนี้
<laughs> เออ
พ่อ
แม่เอิ้นยกมาเอาช่อดอกไม้แต่ว่าแม่บ่ได้ให้เงินเด้ <laughs> คุณแม่ก็ทำหน้าที่เก็บเงิน <laughs> เก็บเก็บเก็บแม่เก็บอย่าให้หลงเหลือเด้ ใครเห็นเหลือนี่เก็บซอยโลดเด้
ไอ
<laughs> ฮะ
ไปเอาเด้อขวดแม่ยายซ่อนนะลูกกินมาขวดแม่ยายซ่อนแม่ขวดแล้ว
มานบ่ค่ะ อุ้ย บ่ทันได้กินอยู่แม่
ไปเอาให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า เอ้ยแนนไปเอาสิกินกับข้าวยามมื้อเช้านี่แหล้วฮ้อนๆ
หาถุงไปใส่เอาแดกบองกับแม่ซื้อมาว่านี่
ป๊าดคือคักแท้
เอาฮักกูเนาะ
อุ๊ย แม่หนูมาซึ้งแท้
ลูกก็ฮักกูแน่
ก็ฮักหั้นตั่ว เรื่องใดสิบ่ฮักแม่เดี๋ยวนี้
ก็ต้องถ่ายคลิปให้แม่แน่
ถ่าย
โอ้ยจะบ้าถอเอา20
ถ่ายให้
บาท
ตอน
โยกอีแม่ว่าอัน
ฮะ
มาย่ำใดกูก็บ่ได้คลิปเขาถ่ายเอาหมดแล้ว
บ่แม่น
มันหมด
แม่แล้วกี่คานอ่ะ
ตอนตลกแน่ลงมาเอาโทรศัพท์นำพี่อาร์ตแล้ว พี่อาร์ตบอกว่าถ่ายแล้วช็อตนี้น่ะว่าซั่นแนนก็เลยบ่ได้ถ่ายอีกจ้า
ขึ้นแล้ว
ตอนนั้นอยู่ครัวก็ถ่ายก็นั่งไลฟ์สดอันเพจอันน้องนัดก็ไลฟ์เว้าเป็นหมู่จนว่าอั่นแบตเพิ่นเบิดยามใดบ่จักแนนนั่งเว้ากับแม่จนว่าผู้เดียวสองคน
อ้ายอั่น เคยเลิกเมื่อหลายนัดเจ้าภาพเซ็นสัญญาอยู่สุรินทร์มื้ออั่นวานบัดนี้บ่ไปเพิ่นเลยว่าขอมัดจำคืนเด้อ
ค่ะ เอา อา
คำเว้าก็คำเว้า
โอ
ก็เลยว่าเอาจริงๆแล้วเซ็นทางอันนี้ก็ได้
๊ย อืมแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เราไป
เออเพิ่นอยาก
เซ็นด้วยตัวเองแม่นอยู่ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ย ผมลำสอดแจ้ง
แม่น
ก็เลยสิได้ไป
เราเบลออีหลีเดะแม่เวลานี่ ที่แบบเข้าใจทุกคนเลยทุกฝ่ายทั้งอั่นเบื้องหลังเรานักดนตรีเราจั่งซี้แหมแต่หมอลำจั่งซี้เว้ากันอยู่หยกหยกอย่างหนึ่งก็ลืมเดะแนน <chuckles>
เอาโตคิดบ่อ้ายอั่นมื้อนั้นอ้ายลำอะ
ค่ะ จ้ะ
อ้ายฝันว่าอ้ายได้ไปจับปลาข่อ
<chuckles>
ในขณะที่ยืนลำอยู่หั้นน่ะ
อา
ฝันว่าได้อั่นกำลังแบบอั่นต้มสิต้มปลาข่อนั่นแหม
เออ ร่างกายเรามันบ่ไหวแล้วแต่ว่าใจมันสู้เนาะ เอาสิว่า
อีหลีเดะมื้อนั้นอ้ายยืนลำอยู่อ้ายคือจั่งแบบ
เออ
คือจั่งความรู้สึกคือจั่งเจ้าของนั่นสิเฮ็ดต้มปลาข่อหม้อเดือดๆแล้วสิเอาปลาข่อลงหม้อนั่นแหม
<chuckles> ค่ะ
มีอยู่เตีย
<chuckles> มันเมื่อยคักนะ
เจ๊แดง คือผมจะเว้าให้เจ้าฟังมื้อผมเมื่อยคักๆมื้อที่ว่าอั่นไปงานกรุงเทพมา
<chuckles> อืม
ผมขึ้นไปลำน่ะผมฝันว่าผมคือจั่งต้มหม้อกำลังสิต้มปลาข่อแหม
ขึ้นไปฝันอยู่เทิงหั้น
ผมในขณะที่เจ้าของเล่นอยู่น่ะ
อือ
เออฝันว่าต้มปลาข่อกำลังสิต้มปลาข่อ
แม่น
ตอนลำฉากนี้ล่ะ
เหมือนกับเราวูบหลับจั่งซี้แหมแม่
ข้อยอยากนอน
มื้อที่อ้ายนอนแต่งหน้านั่นติ
อีหลีเดะข้อยจนว่า
ลองเบิ่งซะแล้ว คนเมื่อยเนาะ
บัดดึงสติขึ้นมาได้เนาะ
คนเมื่อยเนาะ
เอ้าฝันตัวนี้ว่ะ
จ่อยใดล่ะ
อีหลี
จ่อย
สุดยอดอีหลี
แม่ก็ได้จ่อยจ่อย
อันอาพี่จิ๊บเมาตาไป
อ๋อ
อ๋อครับ
จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ๊ยความยากความง่ายแต่ว่ามันเป็นช่วงหน้างานเราก็สิยากจักหน่อยอ้ายก็สิหนักทุกคนก็สิหนัก เดี๋ยวแนนสิไปห่อเอาจิ้งหรีดกับข้าวก่อน
แล้วบ่มาบ่ บ่ครับ
<chuckles>
ครับผม ก็
อ๋อย่างไปทางครัว อีแม่นึ่งข้าวเรียบร้อยบ่คะ หนูย่างไปทางครัวก่อน ไสน้อจิ้งหรีดอีแม่ แม่บอกมาเอาจิ้งหรีด แนวกินไผนี่ แนวกินแนวกินอีแม่กำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็โอ้แนวอยู่แนวอยากหลายแรง เยอะแยะเลยนะคะพี่น้องเดินทางต่อกันเด้อบัดนี้เดินทางต่อแล้ว
หลาย
เดินทางต่อ สิเดินทางต่อแม่หนูหาจิ้งหรีดบ่พ้อ
ฮะ
จิ้งหรีดอยู่ไส
อยู่ในหมอถามไปนนเด้อ
อยู่ในรถติ
จ้าอยู่ในรถเอาอีหลาเอาถุงไปใส่เอา
อยู่เทิงรถโอเค จ้างั้นมีถ้วยมีกระโปง นั่นล่ะ อา
ได้
เฮ้ยเว้ากับอีแม่ก่อน
แม่
<chuckles>
เฮ็ดดีๆอันเอาลง
อืม
ติดตามแม่แตนตลอด
นี่ล่ะ แม่อยู่หลังร้านแม่บ่ได้นอนเบิดคืนคือกันเดะค่ะ
โอ้ย แม่ เอฟ
แม่ก็อยู่ท่า
โอ
เก็บ้เมี้ยนท่ารับแขกรับคน ของสิ่งอย่างดูแล เนาะแม่เนาะ ร้านผ้า แม่โทรศัพท์
ไปเอาไป
ไปแล้วครับผม
พวกบอก
อืม ถ่ายหรือยังคลิปตอนเช้าน่ะแม่ ไม่ถ่ายเหรอ เพจแม่แตนใจเกินร้อยนะคะพี่น้องอย่าลืมไปติดตาม
หน่อยก็เลยหน่อย
แล้วก็เพจครัวหมอลำ
แม่แล้วก็เสีย
ครัวหมอลำใจเกินร้อยด้วยบ่แม่
ค่ะ
แล้วก็เพจแม่แตนใจเกินร้อยพร้อม
พวกมารับใจเกินร้อยค่ะค่ะ
สองเพจเลยแม่นบ่
เทื่อหน้าจังให้บอยก็ได้
ค่ะ
อืม
อืม
ถ่ายไปคลิปตอนเช้าอะ
ครับเทื่อหน้าจังให้บอยบ่เป็น
อัน อาใช่แล้ว
นั่น
ครับใส่เสื้อแอนอรดีแฟนเพจ
บ่ทันพี่อาร์ตดอกพี่อาร์ตเลาเร็ว
แอนอรดีแฟนเพจแฟนคลับ
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว นี่หนูเลยบอกว่าอั่นยามคืนแม่ก็บ่ได้นอนเดะแม่ก็เฝ้าร้านผ้าแม่ก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งสิ่งเบิ่งของเฮ็ด
ใส่เสื้อบอยศิริชัยเนี่ยเด้อครับ
ทุกอย่าง <laughs> ไปค่ะพี่น้องเดินทางต่อเด้อบัดนี้ขอบพระคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณที่รับชมไลฟ์สดขอบคุณที่ติดตามแฟนเพจนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไม่โดนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามแฟนเพจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว
มันแกล้งแล้วเด้
แจ้งแล้ว
สว่าง
<chuckles> แจ้งแล้วแจ้งแล้วเดินทางต่อพี่บอยก็จะได้พักผ่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ย ลูกใครนี่